เข้ามาเฮ้ย
I'm erecting this tunnel.
ไปละสัน จะสิเก่งหลายวะ อ้าว ไหนวะ ไหนวะ ข้างล่างเลย ข้างล่างงานเลย เหี้ยละ เหี้ยแล้ว เหี้ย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  อู้อู้ กระแทกหน้าทีเดียวเฮ้ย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  ขึ้นมาสิ ปั๊ม ยาก่อน
Danger lurks in the shadows.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naraka อะ เสาอะไรวะ เดี๋ยวจะมีคนเก็บอาวุธ ก่อน
A stroke of good luck.
มันมีเกาะ เดี๋ยวเก็บเกาะกัน เสาอะไรวะ ค้นหา ช่วงเวลาแห่งการฟาร์ม ได้ของท้องแบบนี้แต่บ่ตายก็ลองเบิ้ง ว่าแต่ มันมีคนไหม ไม่มีศัตรู ไม่มีศัตรูเลยเหรอ
A stroke of good luck.
โอ้ ทองทั้งม่วง รู้สึกเหมือนจะตายเลยอ่ะ ตายกับบอสนี่แหละ เอาลืมไป ทำเกก่อน แล้วถ้าเกิดได้ทับสาวอ่ะไม่ได้อะไรอะ ลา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  โอเคเว้ยมันคน เฮ้ย บอทหรือคนกันนะ คน <laughs> คนนี่นา ว้าว
A stroke of good luck.
อะไรยังวะ ล้างตา เนาะไม่เล่น
A stroke of good luck.
โดนนี่ก็เลย ยกท้อง ดาบคู่คิริโตะคุง แต่กูมีดาบคู่นะ เฮ้ย เป็นกบ ห่วยคือหลับคือรวยใช่ปะ แอป เอาละ ที่ไหนวะป้า
We can enter this cave.
ไก่ไก่ พอกอม่วงเลยปะ พอท้องก็ดียันตาย เฮ้ย
A stroke of good luck. Assault on a golden keeper is a high crime.
บอสนี่ บอสทุกคนปะ กลัวเหรอกลัวดิ ตายอุ้ย มันบอกปะ ย่านจังวะ เหี้ย กดไม่ติด กำลังขี่ยก เอ้า ตาย ซะ
Ready. Gotcha!
ว้าว
No one is above the
โอ้ หัวใจตกอยู่โปรตีน ไปก่อน ย่านก่อน โอ้ยเสียงหลุดเลยตาลุกเสียงดังแท้ เข้าไมค์หนูไหมเนี่ย
The shadow will shortly begin to spread.
คลิปนี้จะไม่มีการตัด เราจะไปเรื่อยๆ เมื่อยก็พักนี่ ไหวเบิ่นนี่อย่างนักหนา คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงรถนะ แต่ผมได้ยินเสียงรถดังมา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  ข้างหูเนี่ย
The shadow thickens.
ไก่อย่ามาลุก ไก่ไก่ ฮะมาขี่กลับมาทำไม ขี่ไปขี่มาสุดยอด โอ้โห ยังดังไงเสียงรถอะ เข้าไม่หรือเปล่าไม่รู้แต่เขาก็ดังเลย คนเยอะจังวะ สั่นสั่นสั่น คนหลายหลายสั่น มือมันสั่นน่ะ ไม่ก่อม่วงเหรอวะหนูกลัวตายจังเลยอะ ไม่มีว่ะ quest ขอ quest ไล่ล่าดีกว่า มันง่ายกว่า การฆ่า <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย คิดไปเองตกใจว่ามีคนอยู่ข้าง เจ้าน่ะคิดไปเองเจ้าหนู ลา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 
This will help with the case.
เฮ้ยเจ็บหมอ เอาละ ถึงเวลาตามหาแล้ว บอทหรือคนกัน บอทเอาละกูแตก เข้ามาเฮ้ย
I'm arresting this criminal!
ไปละสัน จะสิเก่งหลายวะ อ้าว ไหนวะ ไหนวะ ข้างล่างเลย ข้างล่างงานเลย เหี้ยละ เหี้ยแล้ว เหี้ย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  อู้อู้ กระแทกล้อทีเดียวเฮ้ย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  ขึ้นมาสิ ปั๊ม ยาก่อน
Danger lurks in the shadows.
กันแตก ไหนวะ ตายซะ อ้าว นั่นล่ะ
Justice has been served.
ก็แค่บอทน่ะ คุณติ๊ก
I have uncovered a criminal's track.
เฮ้ยคนนี่นะ ถ้ากิ่งอย่างนั้นคือคน เจ้าหนุ่ม มาทำให้มันจบๆไป นั่นแน่
Not yet.
ปัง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 
Their judgment has come. In accordance with Hyperion law, you are under arrest.
ทำไมตายไป
In accordance with Hyperion law, you are under arrest.
โว้โว้ทำไม ตาย
Justice has been served.
เวอร์เจอนะ เฮ้ย คนมา
Even in armor, one must tread lightly.
มีคนมา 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 คนหรือบอทวะ ปัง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 แปะ เข้ามาสิ ตายซะ
A lawbreaker's only death awaits.
<coughs>
I'm back on my feet.
ทำไมตายมันมั่วซั่วดีวะ มั่วมากเลยอ่ะ มั่วบิยา
The shadow will shortly begin to spread.
ต่อม่วงปั๊มปอน
Even in armor, one must tread lightly.
เขาเปลี่ยนน่ะเหรอทำไมตาย ตัวนี้ไม่เป็นที่เลย เวอร์จัด
The shadow thickens.
ไม่มี เหลือ10ชีวิต นั่นไง ข้าจำได้ว่าตรงนี้น่ะมี บอทอีกแล้ว บอทเอ้ย มันไม่อยากสู้กับบอทอยู่ยันตาย
I am ready.
By the will of the king. Danger lurks in the shadows.
ไม่ปั๊มไม่ปั๊มไม่ปั๊มปั๊มนี่ดีกู ปั๊มนี่ดีกูนะนี่ คิดไปเอง คิดไปเอง เอาละ หาอีกคนนะ ดีบอดอีกบูบอผู้เดียวซ้ำ บอดอีกแล้ว อะไรวะ ก็ว่ามันผิดแล้วนะ เข้ามาเซ่เห็นปะ กูไม่ลงไปได้กูย่าน ผ่านหรือก็ตายขึ้นมาเซ่บอดเอ๋ย ยังขึ้นมา อุ้ย อะไร อุ้ยมาแล้ว พอได้ทำประเด็น
Not the right time.
อย่าลงไป เสียเปรียบเสียเปรียบ
Danger lurks in the shadows.
ปล่อยฝ่าหมอสัวสี่ตัว อ้าว อ้าว ขึ้นลงไปแล้ว โบะ อ่าน ตาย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 
Their judgment has come.
ตายแล้ว ตาย ตายได้ อย่าดิเก่งเกิน
Danger lurks in the shadows.
เกี่ยเอ้ยบอด
Better than the herbs of the
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่เก่งไรเถาะคือ เหี้ย
Danger lurks in the shadows.
เดี๋ยวเก่งไรเถาะ โหมึงรู้ดีได้เฮียนี่ เดี๋ยวเจอ เอาหาย มันรู้จริงจังวะ แน่แม่นซะด้วย ย่านกับป้องกัน โบ๊ะเอา ยาน
By the will of the king.
In the shadows.
ว้า โห ผมจะย่านนะบอสอะ
This'll help with the pace.
เอ๊ะเกไดล่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ มองนี่นี่ มีไหมวะ มันน่าจะมีนะ เดี๋ยวแต่บอส คนเดียวนะ เอ๊ะมันไหนถึงนี่นะเกไดล่า นั่นแหละสวย ปึ๊บ อันนี้ไก่วะ ไก่ยังวะ ไม่ตีที่หันเลย
The shadow spreads.
เฮ้ยมีศพนี่นา มันต้องมีอะไรแน่ๆช่าง โอ้โหหลาย บอสขาคนหรือเปล่านี่ ขึ้นมาสิเออ
Hour of justice has come!
แปล เป่ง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 คนยิงเขาอยู่ ไปไหน
By the will of the king!
ไปไหนล่ะแต่ละคนน่ะ
Even in armor, one must tread lightly.
อ้าวดวนนี่หว่า
Gotcha!
A benevolent healer embraces all.
Danger lurks in the shadows.
มันหิวเดี๋ยวมันหิวมันเสียเปรียบ เสียเปรียบเกาะ
Danger lurks in the shadows.
เดี๋ยวมันจะมาถึก อะไรล่ะฮึ มันก็ถึกยากไง
The shadow will shortly
Justice always prevails.
เงือดไหลเลย ที่มาถึง ฮึ คือตาย โอ้ พี่นึกว่าถีกเงือดไหลเลยนึกแต่งอคอหวานจานส่งยังฝาด ปึ๊บ เล่นไว้นี่จิตแจ่มใส